โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมแก้ว BGXONE4 แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบไม่มีส่งตรงส่งติงอะไรเลยนะเพื่อนผมก็จะมาเล่นรีวิวเฉยๆอะผมก็มันไม่มีอะไรอะสามภาษาแล้วกัน <laughs> โอเคก็วันนี้เราก็มาเจอทีมตึงๆอยู่นะ ก็โอ้โหดุอ่ะก็ดุอ่ะก็อยากรู้ว่าฝีมือก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยปะ โอเค เริ่มมาเขาหรือเราได้เขี่ยเอาเขาได้เขี่ยโอเคแล้วก็วิ่งตัดบอลเลยนะโอเคแล้วเราก็มงไปโอ้โหแม่งแหลกมานิดนึงโอเคแต่ยังได้อยู่ ส่งไปโอ้ยมันไม่ส่งเราบักฮานี่แหม่เฮ้ยโอ้โหหลุดโอเคยังล้ำหน้าไว้เพื่อน ไอ้ไรล่ะเฮ้ยผมว่าซีซั่นนี้ผมมีสิทธิ์ขึ้นอันดับ top 1,000เลยนะเว้ยเพื่อนหือผมรู้สึกดีใจว่ะผมอุตส่าห์ปั้นแทบตาแทบแตกน้ำตาแทบแตกเขาเรียกว่าอะไรอะแทบตาแทบกระเด็นอะ โอเคจังหวะนี้หมุนหมุนหมุนไปส่ง เมเซลเมเซลหมุน double touch มันไม่ได้ double touch มันหมุนแล้วมันก็ยิงคล้องๆเบาๆก็เข้าครับผม ก็มาได้แล้ว1-0ทีมไม่ตึงหรอทีมผมก็ตึงเหมือนกันนะจ๊ะโอเคจังหวะนี้ยังไงสกัดได้ด้วย ยังแหบเลยตัวเองจังหวะนี้สกัดไหมสกัดไหมโอเคสกัดไปแล้วยังไงยังไงส่งให้เมสโอ้ยบอกให้ส่งให้เมสเซลแต่ยังเข้าทางอยู่แต่มันก็ไม่เข้าทางแล้วก็ยิงไปแบบฝืนๆแล้วมันก็ติดมือประตูเข้าไปแล้วก็ออกสนาม โอเคแล้วเราก็ได้เปิดมุมนะเพื่อน ก็เตรียมตัวได้เลย ผมจะมุ่งโอเคจังหวะนี้ ปัด โอเคมันต้องเข้ามั้งนะวะ โอเคมาเข้าหัวไหมโอ้ยแล้วเข้าไปเฉยเลยอะไรวันนั้นน่ะโอ้โห ก็ฟุกเกินโอ้แล้วดูแฟร์เลย ก็ เปิดมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เขายิงเข้าแต่เขาก็ทำให้บอลเข้าไปเอง วันนี้ซัวเรยังไงเตะทิ้งไปเลยเมสเซลวิ่งหาบอลแล้วแม่งมงไม่ถึงหรอกตรงนี้เอ้ยแต่มันถึงได้ไงวะ เอ้าส่งพลาดอีกแล้วโอเค โอเคเปิดหลอดม่วงมามันก็ติดพอรู้อยู่แล้วโอเคจังหวะนี้ยังไงต่อจ้าตัวเอง ยังไงต่อจ้าโอเคมันติดว่ะมงไป ส่งธรรมดาชึบชึบชึบโอ้ย โอเคความแข็งเรายังมี ส่งไปโอ้มันช้าแท้วะเราแม่งคงคิดช้าเกินอะ จังหวะนี้ยังไงจ๊ะหลุดนะเนี่ยซ้ายอะโอเค โอเคสกัดหน่อยโอเค จังหวะนี้ส่งไปส่งไปแล้วมันก็ติดอะโอ้ดู เริ่มง่วงนอนแล้ว <laughs> เริ่มพากไปเริ่มง่วงนอนไปมันเกิดอะไรขึ้นโอเคส่งไปยาวๆโอ้มันไม่ถึง จังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้โอ้สกัดได้จังหวะนี้เนโมส่งให้โซเลโซเลไปแล้ว โซเล double touch โอ้ยมันไม่ double touch อีกแล้วมันจะกระชากอย่างเดียวเลยผมแม่งเดี๋ยวนี้มือเป็นอะไรวะ โอเคสกัดได้สกัดได้ยังไงยังไง โอ้ย โอเคสกัดได้อยู่โอ้ ปุ๊บโอเคหลุดมาอย่างนี้ยิงเข้าไปแล้วเป็นไง3-0นิ่มนิ่ม ก็เหมือนจะยากนะแต่ก็ง่ายก็เอาดีครับเอาดีครับ เอาแล้วเขาเปิดหัวแดงขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยังไงเนโมเรา โดนสับโดนสับ โอเคสกัดได้ไหมโอเคสกัดได้ด้วยว่ะส่งไปอย่าเพิ่งใจเสีย โอเคส่งไปอย่าเพิ่งใจเสียโอ้ย โอ้โหหลุดมาอย่างนี้ยิงซ้ายฝืนๆแล้วก็เข้าไปทีนึงโอ้โหลุย 4-0 แล้วนะ 4-0 แล้วนะยอมแพ้เลยไหม ยอมแพ้เลยหรือเปล่า โหดเกินก็เดี๋ยวจะออกเกมมันจะคลิปสั้นนะโอเคมองไป เฮ้ยโอเคเอ้ยสกัดได้เนี่ยอูส่งไปโอ้โหทำไมมันไม่วิ่งไปตรงๆวะ จะวิ่งอ้อมเพื่ออะไรอ่ะ จังหวะนี้สกัดไหมโอ้แม่งพลาดจังหวะนี้ยังไงคาเลแล้วก็ติดในโต้เราเฮ้ยโอ้ดูทำตัวดิเกมโอ้แม่งเด้งอีกแล้วอะไรวะ ไม่เฟี้ยวเลยนะ โอเค จังหวะนี้ไงแทงโอ้ ทำไมหัดชงหัดช้าอย่างงี้วะเพื่อนช้าอย่างงี้จะไปหากินอะไรได้โอ้โหแล้วมันหลุดมาอย่างงี้แล้วก็ฝืนๆยิงไม่เข้าไปดีทีนึงหัวร้อนละจ้าเดนนิสรออย่าใจเย็นนะจ๊ะใจเย็น หัวร้อนอยู่ยากหัวสบายอยู่ง่ายนะจ๊ะอะไร ก็มาดีครับจังหวะนี้โอเคมงไปทีนึงเนโมเราเป็นคนเก็บบอลได้โอเค หมุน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 โอเคใจเย็นใจเย็นโอ้ย บอลมันอยู่ข้างหน้าแทนที่จะ อะไรอะ จิ้มออกไปแต่จังหวะนี้มันก็หลุดอยู่มันหลุดตรงไหนอะไรทีนี้ จังหวะนี้ยังไงครับเนเน่เนเน่เฉย เดี๋ยวนี้ยิงเข้าไหมไม่เอ้ยเข้าเฉยเลยอะไรวะนะ ก็ไม่เป็นไรก็ 4-0 ไอ้ 4-1 แล้ว ก็ถือว่านิ่ม โอเคจังหวะนี้เล่นชิวๆไป ส่งไปเลยถึงไหมไม่ถึงว่าไอ้คลิปหาย โอเคทีมเรานี่ตัวปั้นเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ยงครับโคตรแบกอะพูดจากใจเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไปดูครึ่งสองเถอะโอเคมาจังหวะนี้เราก็เปิดให้โอเคเราเปิดหัวแดงกันนะเราอยากบุกว่ะ เอ้ยโอ้โหโอ้ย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  ก็รุนแรงกันเกินรู้ว่าโหดอะแต่ก็ใจเย็นได้ไหม บางทีผมก็ทำแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ คืออะไรวะทำแบบนี้ไม่ได้แต่จังหวะนี้หลุดไหมแม่งติดอีกแล้วฟันเดอร์อะไรชไนเดอร์ เวสลีย์ชไนเดอร์จังหวะนี้เนโมเวเนโมอย่างนี้เน่เดี๋ยวมันทันหรอผมอ่านทัน แล้วก็ส่งไป มา เราทัดโอ้ย แม่งไม่เอาอะไรแล้วจริงๆเลยมือผมเนี่ย จังหวะนี้ยังไงจ๊ะ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้สกัดบอลหน่อยเหอะสกัดบอลหน่อยเหอะโอเคยังได้อยู่โอเค เอาเบิร์ดแฟร์มงไป มงดีเอ้ยโอ้มงดีเอ้ยโอ้พลาดมางี้ ทิมบอลหน่อยทิมบอลหน่อยอย่าทิมคนนะเอ้ยมาแล้วไงจังหวะนี้โดนไข่แตกไหมโอเคมันไข่แตกไปแล้วนี่หว่า จังหวะนี้ส่งไปบุฟเฟ่บุฟเฟ่ส่งให้ฟิลิปลามฟิลิปลามส่งให้เบลลี่แฮมจังหวะนี้มันก็ติดไปฟิลิปลามได้บอลใหม่ส่งให้เมสเซล เมสเซลจังหวะนี้ double touch เงี้ยว เงี้ยวโอ้โอ้โอ้จะแหวกอย่างเดียวเลยว่ะไอเราก็นึกว่าโหดแน่โอเคยังติดเรา โอเคส่งไปโอเค อึ๊บโอ้โห ล้ำไหมเอ้าไม่ล้ำอ่ะรู้ว่าถ้าเกิดไม่ล้ำแล้วผมยิงแล้วผมแม่งสากเก๊กไว้ โอเคจังหวะนี้ยังไงจ๊ะปั๊บโอ้ย เอาแม่งช้าแท้วะ เฮ้ยหลุดโอ้โหหลุดอย่างนี้จังหวะนี้เมสเซล พร้อมปั่นแน่เลยแต่ไม่ได้หรอกเรามันเหนียวกว่าเอาอีกแล้วแม่งตีแล้วเวสลีย์ชไนเดอร์ยิงมาโอ้โหจุกเลยเนี่ย โอเคโอ้โหส่งมาฝืนๆแต่ก็ถึงตัวแล้วก็ แม่งเอ้ย ติดไหมโอเคยังติดอยู่ ส่งไปโอ้ย จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ยแม่งติดอีกแล้วมันเป็นอะไรวะ อึบเอ้าโดนเตะอีกแล้วโอเคสกัดมาสกัดกลับไม่โกงจังหวะนี้โอเค <laughs> คุกขักจังเลยนะจ๊ะตัวเอง กระชากไป ตรงกลางได้แล้วนั่นน่ะโอ้โห โล่งๆเลยนะ ยิงไปเลยเข้าไม่เข้าก็ว่ากันอีกทีโอเคแต่มันก็ติด อะไรอะโอลิเวอร์เค มาเตรียมตัวเปิดหม่งนะเราอยากรู้ว่าการเปิดหม่งของเราเนี่ยมันดีแค่ไหนเปิดไปโอ้โหแม่งไปไหนก็ไม่รู้จะถึงไหมถึงแล้วแต่มันหม่งไม่ได้ อึ๊บ ติดเอ้าแม่งล้ำหน้าเนี่ยหยอกหยอก
Huh?
โอ้เพื่อนเพื่อนหักปั่นอ่ะมันมีโอกาสเข้าเยอะเพื่อนยิงอะไรเนี่ย เอ้ยผมไม่ได้สอนนะเว้ยบอกไว้บอกไว้ เดี๋ยวว่าผมเป็นสอนนู่นสอนนี่เลยสไตล์ของสไตล์มันแต่ผมก็บอกอ่ะเออทำไมวะ มองไปโยนแคฟเอาแล้วออกไหมใครได้แม่งได้อีกแล้วไง ถึงก็คันหน้าคันตาเลยทีเดียวผม จะโหจะเฟี้ยวจะเลี้ยวซ้ายไปขนาดไหนก็มาเหอะเอามงทิ้งเหมือนเดิมเลยผมว่าโอ้แม่งมองไปไหน จังหวะนี้บุฟเฟ่ ส่งให้ใครวะเนี่ย โอเคแม่งฟิลิปโลจังหวะนี้วีเอโลส่งให้ใครอีกเมเซลแน่เลย โอเคแม่งติดไอเวนเอ้ยโอเคแต่ว่ายังได้วะหุยกลางกลางลง เปิดมงไปโอ้ย ทำไมวะ โอเค แม่งไม่ถึงใครเลยทีนี้ โอเคมันติดว่ะ ส่งไปเว้ย ส่งไป โอ้โหเมสเซล เมสเซลหมุน หมุนจังหวะนี้ โอ้โหเปิดมงไกลๆเข้าไปไหมโอ้โหแม่งเลยมงก็แรง แต่ไม่แซงทางโค้งเลยนะ โอเคจังหวะนี้ มองไป <laughs> โอ้ยอุ้ยไอแล้ว จบไหมจบโอเค แล้วก็จบไปแล้วนะ 4-1 ตัวแบก MVP ของเราก็คงจะหนีไม่พ้นโยฮันแคปหรอกนะจ๊ะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปหน้าของผมด้วยนะครับผมแล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บทุกคน